สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน line นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสำรองข้อมูลการแชทไลน์แบบอัตโนมัตินะคะสำหรับการสำรองข้อมูลแชทไลน์แบบอัตโนมัติจะใช้ได้เฉพาะระบบ iOS นะคะ ก็คือ iPad แล้วก็ iPhone ณ ตอนนี้ของ Android ยังไม่มีตัวฟังก์ชันตัวนี้นะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้ iPad เป็นตัวสาธิตนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาที่แอป ไลน์ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าหลักตรงนี้ให้เราดูที่รูปฟันเฟืองด้านบนนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ให้เราเลื่อนหาคำว่าแชท คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ดูที่คำว่าสำรองข้อมูลการแชท คลิกเข้าไปเลยค่ะ ณ ส่วนนี้เขาจะมีข้อมูลบอกครั้งล่าสุด แล้วก็พื้นที่รวมอันนี้คือการสำรองข้อมูลแชท พอดีเครื่องนี้ยังไม่มีการสำรองข้อมูลแชทนะคะ ก็เลยจะไม่มีข้อมูลณส่วนนี้ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่อมาก็คือสำรองข้อมูลตอนนี้ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสำรองข้อมูลตอนนี้ก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่าเราจะเห็นว่าระบบเขากำลังเตรียมสำรองข้อมูลให้เราใช่ไหมคะ เราจะเห็นตัวที่สำรองข้อมูลก็คือครั้งล่าสุดวันนี้พื้นที่รวมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่อมาก็คือความถี่ในการสำรองข้อมูลตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราปิดไว้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะคะ ที่วันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันตัวนี้กันนะคะ เขาปิดอยู่ก็ให้เรามาเปิดนะคะ แล้วก็มาดูที่คำว่าความถี่ในการสำรองข้อมูล ก็จะมีทุกวันทุกสามวันทุกสัปดาห์ทุกสองสัปดาห์ทุกเดือน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าต้องการความถี่ในการสำรองข้อมูลเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยคลิกเป็นทุกวันก็ได้ค่ะ แล้วก็ back ออกไป back ออกไปนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ หากว่าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลเยอะแล้ว แล้วก็ข้อมูลที่สำรองไว้ในแชทไม่ได้มีความสำคัญอะไรแล้วก็สามารถมาสั่งลบตรงข้อมูลสำรองตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็มาลบนะคะ แล้วก็เข้าไปใหม่นะคะ อ่าเราจะเห็นใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เราสำรองไว้ครั้งล่าสุดพื้นที่รวม ตรงนี้จะถูกลบออกไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตสำหรับการสำรองข้อมูลแชทไลน์แบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ